สวัสดีครับ
เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน ขออนุญาตนำเสนอสรุปผลรายงานการประชุมศรสประจำวันนี้คือวันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และผู้อำนวยการศรสทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุมในวันนี้ และคุณธาริศเพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ และคณะกรรมการศรสจะทำหน้าที่เป็นผู้สรุปผลการประชุมศรสในวันนี้ นอกจากนี้จะมีคุณทันพิรวุฒินักวิเทศสัมพันธ์จากกระทรวงศึกษาธิการจะทำหน้าที่เป็นผู้แปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ที่ประชุมศูนย์รักษาความสงบหรือศรสมีผลการประชุมที่สมควรแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบดังนี้ครับ เรื่องที่หนึ่งศรสเห็นสมควรแจ้งด่านตรวจคนเข้าเมืองทุกแห่งเพื่อห้ามการเดินทางออกนอกราชอาณาจักรกับแกนนำกปปสทั้งที่ศาลอาญาได้อนุมัติหมายจับไว้สิบเก้าคนและอีกสามสิบเก้าคนที่ได้ตกเป็นผู้ต้องหาแล้วซึ่งศรสจะได้ขออนุมัติหมายจับเพิ่มเติม โดยหากปรากฏตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ให้กักตัวไว้แล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ของศรสในทันทีโดยมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เรื่องที่สองกองบัญชาการตำรวจนครบาลและตำรวจภูธรได้รายงานผลการดำเนินคดีกับแกนนำกปปสที่นำมวลชนไปปิดล้อมกีดกันขัดขวางการเลือกตั้งทั้งการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมและการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์เพื่อนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษและไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับผู้ที่คิดจะกระทำผิดอีกในอนาคต ที่จะมีการเลือกตั้งในเร็วๆวันนี้ซึ่งศาลได้ออกหมายจับเพิ่มเติมอีกห้าคนได้แก่พระพุทธอิสระหรือนายสุวิทย์ทองประเสริฐนายนวการขอนศรีนายประเสริฐด้วงทิพย์นายธินกรปลอดภัยและนายปรีติชวริต และในต่างจังหวัดที่มีการกระทำผิดศาลก็ได้ออกหมายจับผู้กระทำผิดให้เพิ่มเติมอีกสิบสองคน โดยศรสได้เร่งรัดให้ดำเนินการจับกุมโดยเร็วรวมถึงดำเนินคดีกับบุคคลที่กระทำผิดรายอื่นๆให้ครบถ้วนด้วย เรื่องที่สาม ศรสร่วมกับส่วนราชการต่างๆได้ดำเนินการเปิดสถานที่ราชการให้สามารถกลับมาให้บริการแก่ประชาชนได้ตามปกติจำนวนมากแล้วรวมถึงวันนี้เปิดกลับมาทำการบริการประชาชนได้แล้วรวมสามสิบแปดแห่ง และจะได้ทยอยเปิดสถานที่ราชการทุกแห่งให้ครบถ้วนในที่สุด ประชาชนท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเรื่องการเปิดทำการของสถานที่ราชการให้สอบถามได้ที่หมายเลข หนึ่ง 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 สี่ตัวนะครับ เรื่องที่สี่การดำเนินการเพื่อออกคำสั่งเนรเทศแกนนำกปปสรายนายสาธิตเซกั้นนั้นศรสยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษได้ดำเนินการร่วมกันตามข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานเพราะนายสาธิตเซกั้นเป็นคนต่างด้าวสัญชาติอินเดียได้รับอนุญาตให้มีถิ่นพำนักได้ในประเทศไทยซึ่งตามกฎหมายนายสาธิตจะต้องงดเว้นไม่กระทำความผิดใดๆที่กระทบต่อความมั่นคงแต่นายสาธิตได้เข้าร่วมเป็นแกนนำหลักของกปปสขึ้นเวทีอภิปรายปลุกระดมยุยงให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายบ้านเมืองนำมวลชนไปปิดล้อมบุกรุกสถานที่ราชการหลายแห่งแม้เมื่อประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วก็ยังนำมวลชนไปปิดล้อมกรมการบินพลเรือนนายสาธิตจึงเป็นบุคคลที่กระทำการกระทบต่อความมั่นคงของบ้านเมืองบัดนี้กระบวนการพิจารณาตามขั้นตอนของกฎหมายได้ดำเนินการตามตามขั้นตอนโดยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเห็นสมควรต้องสั่งเนรเทศนายสาธิตออกจากราชอาณาจักรจึงได้มีการดำเนินการเพื่อออกคำสั่งเนรเทศต่อไปตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน เรื่องที่ห้า ศรสขอแจ้งพี่น้องประชาชนว่าข้อมูลจากการตรวจสอบของหน่วยงานด้านความมั่นคงปรากฏมียอดผู้ชุมนุมของกปปส สูงสุดเมื่อคืนวานนี้ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาที่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย คนซึ่งได้ลดน้อยลงเป็นลำดับอย่างต่อเนื่องทุกวันศรสขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ได้ให้ความร่วมมืองดการเข้าร่วมชุมนุมการสนับสนุนด้านการเงินและการช่วยเหลือต่างๆซึ่งศรสขอเน้นย้ำว่าแกนนำกปปสได้กระทำผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการปิดล้อมบุกรุกสถานที่ราชการการกีดขวางการจราจรและการกระทำผิดต่างๆถึงขนาดปิดกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปิดล้อมปิดกั้นขัดขวางการเลือกตั้งซึ่งล้วนเป็นความผิดต่อกฎหมายที่มีโทษอุกฉกรรจ์ทั้งสิ้นและที่สำคัญได้ส่งผลเสียหายด้านเศรษฐกิจของประเทศและความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทุกสาขาอาชีพ รวมทั้งล่วงละเมิดสิทธิส่วนบุคคลในการใช้สิทธิเลือกตั้ง อันมิใช่เรื่องการเมืองกับการเมืองแต่เป็นเรื่องกระทำผิดต่อพี่น้องประชาชนโดยตรงถึงขนาดที่เลขาธิการสหประชาชาตินายบันคีมูนออกแถลงการประกาศในนามขององค์กรสหประชาชาติว่าการขัดขวางการเลือกตั้งของกปปสนั้นที่ได้กระทำต่อพี่น้องประชาชนเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้จึงประกาศมาเพื่อทราบทั่วกัน
Ladies and gentlemen, the following will be the summary of today's meeting in English language. The Center for Maintaining Peace and Order, or C M P O, has an announcement for the general public as follows. First, C M P O feels it expedient to instruct every immigration office to forbid P D R C's core members from leaving the kingdom, including nineteen persons with arrest warrants issued by the criminal court, and thirty-nine accused persons whose arrest warrants will be sought by C M P O. Effective today, if those persons appear before the immigration officers, the, the officers in question must place those persons under custody and inform C M P O officers without delay. Second, the Metropolitan Police Headquarters and the Provincial Police reported on the progress of legal actions against P D R C core members who let the protesters block access to and obstruct the pre-election on the twenty-sixth of January and the general election on the second of February, to bring the offenders to justice and to deter potential offenders in the next election. The court has issued additional arrest warrants against five more persons, including Phraพุทธ Isara or Mister Suvit Thongprasert, Mister Nawakan Khonsi, Mister Prasert Duangthip, Mister Tinakorn Plodphai, and Mister Pridi Chavalit. <clears throat> And the C M P O will accelerate the arrest and take legal actions against all other offenders. Third, C M P O, with cooperation from other government offices, has opened many government offices to resume their normal public services. And so far, thirty-eight government offices have been opened, and the remaining government offices will gradually be reopened. People can inquire about the opening of government offices at the telephone number one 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 one. Fourth, regarding the deportation order of Mister Segal Satich, who is a P D R C core member, C M P O affirms that the police and D S I officers have worked together based on the facts and evidence. Mister Segal is found to be an alien holding Indian nationality with the resident permit in Thailand. Under Thai law, Mister Segal must refrain from committing any crime against national security. However, Mister Segal joined P D R C as a core member, provoked the people to violate the laws, led people to block access and intrude into many government offices.
Even after the emergency decree on public administration in emergency situation, he led the people to block access to the Department of Civil Aviation. So Mister Segal is considered to infringe upon national security, and the legal proceedings have been underway. <clears throat> The Immigration Bureau finds it expedient to deport the person, and his deportation order will be issued according to the Emergency Decree on Public Administration in Emergency Situation. Fifth, C M P O takes this opportunity to inform the general public according to the intelligence from the security agencies. The number of protesters yesterday reached its peak at nine P M at about five thousand nine hundred persons. This number gradually declines every passing day. So C M P O would like to thank the Thai people for not joining the protest and not giving financial support or any contributions to the protesters. C M P O reaffirms that P D R C core members apparently violate the laws, including blocking government offices and traffic, shutting down the city, and especially obstructing the election. All these actions severely violate the laws and cause damage to national security and economy, and people from all walks of life. Besides, they violate individual rights to vote, which is not considered issues between political rivals, but an offense against the general public. To this extent, the U N Secretary General Mister Ban Ki-moon issued a statement on behalf of the National of the United Nations that P D R C's anti-government campaign is unacceptable and intolerable. Thank you.
ค่ะการแถลงข่าวของศรสจะมีเป็นประจำทุกวันเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกานะคะ เพื่อรายงานความคืบหน้าให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบค่ะสำหรับวันนี้การแถลงของศรสขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณค่ะ